สวัสดีครับ ผมหมูอาซาว่าครับ แฟชั่นในแบบฉบับของอาซาว่านั้นพี่เชื่อว่าความงามที่แท้จริงจะต้องมีความเป็นสากล และมีความไร้กาลเวลาหรือสิ่งที่เราเรียกว่า timeless อยู่ ไม่ว่าจะผ่านยุคผ่านสมัยใด ความงามนั้นต้องยังคงงามอยู่ แล้วก็งามในหลากวัฒนธรรมด้วยเช่นเดียวกัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งความงามในแบบความเป็นไทยนั้น จะต้องสื่อสารถึงความงามที่เป็นสากล แต่ในขณะเดียวกันมีอัตลักษณ์ของความเป็นไทยอย่างชัดเจนครับ สำหรับแฟชั่นคนแรกที่ริเริ่ม haute couture ก็น่าจะเป็นมารี แองโทเนตสำหรับดาราฮอลลีวูดคนแรกที่เรานึกถึงก็น่าจะเป็นมาริลีน มอนโร สำหรับการทำ collaboration limited edition กับ Piper Heidsieck ครั้งเนี้ยต้องถือว่ามีความท้าทายมาก เพราะว่าโจทย์ค่อนข้างใหญ่มีนักออกแบบระดับโลกอย่างฌองพอล กอติเย่นะครับคริสเตียนลาบูทอง แล้วก็วิกเตอร์รอฟครั้งนี้เราได้รับเกียรตินั้น การจะทำยังไงให้สื่อมวลชนทั่วทั้งโลกเนี่ยมีความเรียกตื่นตะลึงกับชุดที่ทำจากผ้าไหมไทย แต่ในขณะเดียวกันก็มีโจทย์ของ Cannes Film Festival เป็นที่ตั้งอยู่ จะทำยังไงให้มันเกิดความพอดี อันนี้เป็นเรื่องของความยากมากศิลปะของความพอดี ความเข้าใจในตัวของ Red Carpet หรือพรมแดงของคานส์กับการสร้างความโดดเด่น แต่ทำยังไงให้ไม่ขาดไม่เกิน มันเป็นเรื่องของความหรูหราที่ต้องอาศัยความเข้าใจ อันนี้มันพี่เรียกว่าความหรูหราขั้นสูงสุด ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับนักออกแบบทุกคน ชุดที่เราเริ่มต้นทำเนี่ยเป็นชุดที่ทำจากผ้าไหมจากอำเภอปักธงชัยที่โคราชนะครับเราก็ผ่านกระบวนการคิดว่าเราจะทำผ้าไหมดีไหมหรือทำอย่างไรให้คนจะมีความสะดุดตาแล้วอยากได้ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่คิดก็คือความสนุก หรือสิ่งที่เราเรียกว่า whimsical ทำให้คนจดจำแล้วก็มีความดึงดูดหรือ seduction ต้องขอขอบคุณความท้าทายจาก Piper Heidsieck ในครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วรวมถึง Piper Experience ในการออกแบบด้วยครับ